สวัสดีครับสวัสดีครับ FC แฟนช่องทาง YouTube นะครับบุญธรรมนำโชคนะครับตอนนี้อาจารย์มาถึงแล้วนะครับ รอบแป๊บหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยของอาจารย์น็อตตี้นะครับ อาจารย์น็อตตี้มันจะให้ชุดเต็มด้วยครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 17 นะครับ นี่เป็นบรรยากาศสดๆนะครับในวันที่ 17 นะครับ วันนี้อาจารย์น็อตตี้จะให้ชุดเต็มนะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ มาฟังนำกันด้วยครับเด้อแต่เมื่อวานอาจารย์ให้แล้วนะครับซื้ออะไรก็ได้ให้มี4นะครับเม็ดเดียว4224นะครับวันนี้รอชุดเต็มกับอาจารย์นะครับ
ขอโทษได้หลายบังวะ เสียง
รอแป๊บหนึ่งนะครับอาจารย์ลงมาถึงแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณน้อยสี่สายนะครับ
สวัสดีครับเพียงแค่บ่แน่นนะครับก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับงวดเมื่อกี้นะครับถามว่าเขาว่าเขาแค่เลขรูดครับ7มา2ตัวแต่ว่ามีประโยชน์เลยนะครับเพราะว่าเขาจอประแตกนะครับตัวที่เขาให้นี่76เนาะเป็นตัวเด่น71ยังไงมันออก7หางสิลางกับแทนที่จะเป็น9หายเขาเนาะมันไปออก8หางนะครับเนาะ ถามว่ามันเข่าบ่เข่าคำที่ผมบอกว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7นั่นแหละผมก็ว่าอยู่ทุกมือนี้อาจารย์ถือลอตเตอรี่75ใบ ผมก็ไม่ได้คือพ่อ75ผมดอกนะครับ7มันมาจะตัวมันมาตั้ง2ตัวแต่ว่ามันบ่มีประโยชน์ปานไหน จะดีก็บ่เข่าครับแต่ดีก็บ่มี7เลยคือยังงวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์นะ คนก็เลยด่าอยู่ครึ่งนึงนะครับ บ่ได้ด่าเต็มเพราะว่ามันก็ไปคล้องจอกับครับนิวผมว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี7นะครับเนาะผู้ใดรูดผู้ใดวิ่งผู้ใดมาก7ยังก็ที่ได้ไป งวดนี้งวดเมื่อกี้ขอเสียคือผมบ่ฝันเลยแต่งวดนี้ผมฝันดีนะครับแต่เลขงวดหน้านี่ผมปล่อยไปหลายคนถามว่า อาจารย์อย่าปล่อยเร็วไหลมันอั้นผมบอกตรงๆอย่าปล่อยซาปล่อยเร็วมันจะอั้นครับ เจ้ามือเขาก็นั่งจอบเขาทุกมือคือกันเจ้ามือเองเห็นก่อนเขาอีก เนี่ยเดี๋ยวนี้เขาหู้แล้วว่าเขาติดปล่อยเลขหยังนะครับเนี่ย เจ้ามือเขาก็จอบเพื่อกันแล้วมีไผเห็นมีโตกอยู่บ่ครับอยู่นี่ โอ้แล้วแต่ดวงเนาะเห็นบ่ครับ ผู้ใดรูดผู้ใดวิ่งเอาเจ็ดผมไปแลนน่ะคือทุกคนครับ สถิติเลขวิ่งเข้านะครับ12งวดเราเข้าไป11งวดเราหลุดงวดเดียวก็คือ0 ล้านเปอร์เซ็นต์1 พฤศจิกานะครับ งวดนั่นแหละถึงด้าว่าเป็นหมาเนาะ พระเจ้าด้านศูนย์พ่อมึงบอกแม่งวดนั้น งวดนั้นแหละถึงด้าครับเพราะว่ามันบ่มาเลยแต่งวดนี้เขาด่าก็ด่าได้ครึ่งนึงเพราะผมบอกว่าซื้อยังก็ได้ให้มี7มันมาอยู่ครึ่งนึงนะ7แต่เขาจะไปดีใจก็ดีใจว่าเต็มที่เมื่อวานลุกขึ้นนะเด้7 57โอ้นั่งลงคือเก่าครับ ดีใจว่าได้ แต่กะสถิติก็12งวดเข้าไป11แต่เราจะไม่ได้นับ12 13เรานับเป็นงวดเมื่อกี้เป็นงวดที่3เขากลับมาเขาคือ16พฤศจิกาที่เขารูด0 1ธันวาเนี่ยเขาดังครับอีกครั้งเพราะว่าเขาเข่า91กับ97บนล่างเนาะครับเป็นงวดที่2งวดเมื่อกี้เขา7เขากับเขาเป็นงวดที่3ก็คือเลขรูดงวดนี้จะเป็นงวดที่4นะครับคือยังว่าครับ เลขมีเขามีหลุดแล้วทางงวดเมื่อกี้ถ้าผู้ใดติดตามไล่สดผมจะบอกให้เบาเด้ งวดเมื่อกี้ถ้าผู้ใดมาสำนักผมบอกว่างวดนี้เราอย่าเล่นหนักนะเพราะว่า คนที่ด่าผมมันตามน้ำไหล แล้วคนซื้อน้ำไหลเขาจะบ่ถือเพราะว่าอย่างผมบอกผู้ไว้ว่า ขันซุ่มนี่มันด่าผมซื้อน้ำนี่ผมไม่ให้ถือรถเพราะว่าผมบ่มากนะ เพราะว่าคนจริงนี่เขาบ่ถือเขาก็บ่ด่าเด้เขาก็เล่นเนี่ยคือยังเฮานี่แหละ บ่ถือก็จะถือบ่ถือมากคือเก่า เตรียมสำนักทราบลาบคือเก่า นะครับ
มาคือเก่านั่นล่ะ
ผู้ลังคนนี่เป็นยังซี่ งวดผมเข่า91บ่ซื้อดอกงวดไหนผมบ่เข่าซื้อรถ เนี่ยดวงบ่มี นะครับเดี๋ยวมื้อนี้ก็จะเปิดดวงให้มันจะเป็นจังสี่เด้งวด91ผมเข่าบนล่างนี่ บ่ได้ซื้อเห็นอยู่ แต่งวดนี้ซื้อเต็มๆบ่ถือซ้ำก็จะมีครับมันจะมีอยู่จังซี่ มื้อนี้ก็จะปล่อยทั้งฝันปล่อยทั้งเลข ที่ผมปล่อยไปมื้อนี้เขาถือว่าเป็นกลุ่ม VIP ที่ได้ก่อนเพื่อนเลย เขาจะได้ก่อนหมู่เขาลอตเตอรี่เมื่อกี้ผมก็หยิบให้พี่น้องเหมือนแล้วล่ะ
ที่ว่า
นะครับ
มันเหมือนกับบ่เนาะบาดนี้
กะ ผมปล่อยไปงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่4เนาะเราจะนับงวด4งวดเมื่อกี้ผมบอกว่าอยากให้คนตาหอดดาวผู้โตผมไปบ่หอดน้ำมันเหมือนก่อน นะครับเดี๋ยวอันเติมน้ำมันใหม่ก่อนงวดนี้ก็สิไปใหม่นะครับ ก็ดีอยู่ที่ปูยังให้7มาอยู่ นะครับ7กับมาทั้ง2ตัวก็ยังอุ่นใจอยู่ว่าเฮ้ย ก็ยังมาอยู่อ่ะดีก็บ่มี7เลยมันดีถือได้อีกนะครับ ก็คือยังว่าปูคัดคนงวดเมื่อกี้ผมจะบอกเลยว่าเฮาบ่ต้องเล่นหนักดอกเพราะว่า คนมันตามไหลมันดังคล้ายๆงวด0 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยแต่ว่า0 ล้านเปอร์เซ็นต์เราหลุดแต่งวดนี้เราไม่หลุด กะปูคัดคนนี่ปูสิให้เฮาอยู่ดอกเพราะว่าหยังจักถือเลขมาถือเฮากับมาคือเก่าผู้ลางคนมาถือเพิ่นบ่มาเด้นะครับเนาะกะ เบ้าเอาฝันก่อนไหม อ่ะเบ้าเรื่องฝันก่อนเนาะครับก่อนจะบอกตัวเลขนะครับแต่เฮามานี่เฮาจะสังเกตเห็นรูปปั้นแม่ยิ่งอยู่หน้าสำนักน่าจะอยู่หน้าสำนักคุณละมองห้องกระจกนะครับเฮาถามว่าเป็นไผนั่นคือเจ้าภาพใหญ่พี่สาวผมพี่น้อยวรรณภาเราเสียชีวิตแล้วมื้อนี้เป็นมื้อเผาของเราเมื่อ4 ปีที่แล้ว นะครับเนาะแล้วก็ เราเป็นคนมอบเงินปัจจัยก้อนแรกให้ผมซื้อที่สร้างสำนักแล้วก็บริจาคมากกว่า40 ล้านนะครับแล้วก็จังไดมีสำนักมื้อนี้แต่มื้อนี้เราเสียชีวิตแล้วตอนเราเสียชีวิตเราเสียเมื่อ4 ปีที่แล้วด้วยวัย46 ปี นะครับเนาะ นั่นมาแล้ว เหมือนงวดก่อนผมบอกว่าอะไรอาจารย์หนึ่งลอตเตอรี่75 ใบ บอกอยู่ทุกมือแต่เจ้าของมันว่าซื้อได้75นะครับบัดที่นี่ มือคืน ว่างสีแจ้งพี่น้อยมันมาเข้าฝัน เขาฝันแล้วผมก็เลยเปิดเฟซถึงวันนี้ในอดีตเอ้า มือเผาเล่าตัวนี้ จนผมไห้น้ำเรามาบอกว่างสิเมื่อคืนนี่เพราะจะเป็นเตียง เราก็นอนอยู่กับสามีเราผมก็อยู่ข้างๆแล้วก็มีคนมาเฝ้าเราก็ยกมือให้ผมจังสิ แต่เราในฝันเราบอกว่าชีพจรเราเต้นแค่ทีเทือกำลังสีดับไปครับแล้วก็ว่าชี ผมก็เลยเอ้า
40โอ้ย
แล้วผมก็ย่างไปหาเราแล้วเราก็เสียชีวิตอีกครั้งในฝัน ในฝันเราตายอีกเทือนึงไหมแต่เรายกมือวางสิ ซีนี่เราไม่ได้บอกว่าเลขออกซีได้เราบอกว่าหัวใจเราเต้นแค่ซีเทือตอนนี้ ก็เป็นการยืนยันนะจะว่าซีงวดนี้มีซีครับคิดว่างวดนี้นะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่เลย ซึ่งเป็นการยืนยันว่าซีเนี่ยเริ่มเด่นแล้ว แต่อายุเราหลังคือ46 45ย่าง46แต่ฝันเห็นคนตายก็ต้องมี เขาจะไปย่างอย่างก็460ก็ได้เนาะจะย่างอย่างเนาะ40มันนี่เขาก็สามารถซื้อได้ผมก็เลยมองว่าแล้วพี่น้อยเนี่ยเป็นคนที่อยากให้ผมมีวันนี้อยู่แล้วแล้วมื้อนี้ที่มันแปลกคือเปิดเฟซบุ๊กขึ้นมื้อเผาแล้วแหม่มื้อนี้มื้อ4 ปีที่แล้ว อยู่ซื้อไปฝันมันก็เป็นไปว่าได้ครับที่จะอยู่ซื้อไปฝันหอดกันนะครับเนาะ กะ ปล่อยไปเลย30 ธันวานะครับซื้ออะไรก็เลขมีเข้ามีหลุดอาจารย์พูดก่อนซึ่งไม่มีใครรู้ว่าออกตัวไหนนะครับเนาะเป็นเพียงแนวทางเป็นเพียงการเดาว่าทายว่าเท่านั้น30 ธันวาซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี4นะครับ บันทึกคลิปไว้เด้อ4อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวนึกก่อน42 45 25แล้วก็40ครับ ฟังอีกครั้ง42 45 25แล้วก็40ครับ3ตัวมี420เดี๋ยวมี425กับ420ครับส่วนตัวหนึ่งที่ผมจะไม่เขียนลงให้มันดังก็คือ
425 420
450ตัวที่3ผมจะไม่เขียนลง แต่ผมบอกไว้ไผมาสำนักผมก็จังสิบอกตัวนี้นะครับ
425 420
ส่วนอายุพี่น้อยมันบ่ได้อาจจะบ่ได้มีในชุดเนาะ เราก็
42
เหมือนคำเดิมครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีซีผู้ใดมักซีหยังก็ซื้อได้เหมือนล่ะมักซีเก้าก็บ่ได้ว่ากันซีเอสซีหยังได้เหมือนกับแค่ติดซีครึ่งงวดเมื่อกี้ล่ะบอกว่าซื้อหยังก็ได้ให้มี7ให้เขาคิดจังซี่เลขอาจารย์เนี่ยมันจะแม่นตัวเดียวไว้ก่อนนะครับเนาะเช่นปล่อยเลขวิ่งไปเนี่ยโอกาสพลาดนี่มันหน่อยมากนะครับ มันจะหลุดแค่งวดเดียวคืองวดอัน0 ล้านเปอร์เซ็นต์แต่งวดนี้4-5 แสนเปอร์เซ็นต์พอเด้อครับเด้อ บ่กล้าเอาล้านนะเด้องวดใดว่าล้านน่ะมันบ่มานะครับเนาะ
500,000%ครับ
มีครับแม่มี42 45 25แล้วก็40มักที่สุดเลยก็คือ40ผมอ่ะ
45 25
เพราะว่าผมมัก 40ผมฝันเห็นพี่น้อยแล้วยกจังซี่คนตายกับ0อายุเรา46แต่ว่าผมสิซื้อ40นะครับ4004คาดว่าอันอีกแน่นอน
40
แต่ว่าอันเขาปล่อยเร็วก็ดีครับไปหาซื้อลอตเตอรี่หาถึงรางวัลที่หนึ่ง เพราะว่ากันเขาถึงงวดนี้เขามีเงินโอ้เข้าดาวเลยเด้
เข้าดาวได้แล้วปีใหม่
อาได้แห่น้ำกันใจปีใหม่ นะครับก็งวดนี้จะเป็นงวดที่4นะเข้ามาแล้ว3งวดนะสำหรับเลขรูดนะครับ
ดอกบ่แห่ก็ถือคือเก่า
ส่วนเลขธูปผมจุดก่อนผมให้เลขจุดกันเลขธูปมาตรงกันอีกเนี่ยเขาจังสิอัดได้คือยังงวด91งวด91น่ะปล่อยเลขไปกับ91จุดธูปก็ได้91มันก็ฝันเห็นหมูก็ซื้อกุ้งมันก็เลย ไปง่ายแต่งวดนี้เนี่ยพี่น้อยยกจังซี่น่ะมันมีตีแต่คนตายกับศูนย์เท่ากับแต่ในฝันเราตายรอบที่2นะครับ แต่มันจะอั้นมาผมว่ากระแสลดลงน่าจะไม่อั้นเยอะนะครับแต่ว่า บ่ค่อยลดตอนไหน มีไผเคยมาสำนักแน่ครับอยู่นี่ถือว่าหนาไม่เหมือนเลยโอ้ นะครับว่าถือกับมาคือเก่าเด้อนั่น
บ่ถือกับมาคือเก่า
แต่ว่าก็เคยถือน้ำอยู่แม่นบ่ครับ ถ้าผู้ใดถือเลขงวดนี้ปีใหม่มาแห่น้ำกันเด้อนะครับ ก็ดีใจอยู่มือนี่ ถ่ายคลิปไว้ก่อนคนหลายผมก็ดีใจครับ วันนี้นะวันนี้ อ้าวบอกพื้นใส่กล้องไงนะครับ โอ้ดีครับถ่ายไว้นะครับเผื่อปีใหม่มีคนถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ ไว้
กับเงินได้เบิ่งเจ้าของคือเก่าอะล่ะ
นะครับ ก็ถามว่าอาจารย์ดีใจว่าอาจารย์ก็ดีใจอยู่เพราะว่า เลขเขาจะเข้าตรงหรือว่าบ่เข้าคนกับมาให้กำลังใจอยู่นะครับก็คือยังคำผมบอกนะถ้าผมยังมีลมหายใจทุกคนจะต้องหายจนนะครับผมก็บอกไว้แล้วนะครับเนาะ
มาคือเก่าล่ะอาจารย์ มาเหมือนเดิม
งวดนี้ผมก็จะแก้บนให้ปูคือเก่าผมก็จะถวายผลไม้คือเก่านะครับแต่งวดนี้ความมั่นใจผมกลับมา ผมมั่นใจอยู่ซีนี่มั่นใจแล้วก็เฮงมาฝัน ยกซีนิ้วแล้วเราเป็นผู้ก่อตั้งสำนักนี่ผมว่ามีซีแต่เขาจะว่าหูว่าซีหยังนะครับแต่ตัวที่มันเด่นเลยมันจะเด่น40 45 42ที่มันเด่นนะครับ โดยเฉพาะบัก450นี่มันเด่นมากเลย จะเป็นตัวที่ผมบ่เขียนลงในเพจเพื่อ กันมันดังหรืออั้น นะครับเขาก็จะได้แค่อยู่สำนัก เอาง่ายๆ40 50นี่ผมก็มัก ผมจะว่าเขียนลงให้เพราะว่าเพื่ออย่างเพื่อลดกระแสเลขนะครับไปเขียนลงทุกตัวก็อั้นทุกตัว
มันสิหลายโพดนั่นน่ะอาจารย์
นะครับ มันก็เป็นเขาอั้นอยู่ดอกงวด91ผมก็เฮ็ดคักนะ
คักแน่คักแน่
91เนี่ยโว้ยผันไผมาสำนักนี่ถือแน่นอนครับผมมากหลายผมบอกว่า
เจ้ามือจนบ่ขายเนาะ เจ้ามือจนบ่ขายเนาะ
ฝันเห็นบักมูซื้อกุ้งผมบอกอยู่เหมือนมือได้เอิ้นมันบักกุ้งเน่ามันก็เลย91นะครับ
โพดกับโพดกันแม่นแม่น
งวดนี้ฝันเห็นพี่น้อยแต่ตอนฝันเห็นบักกุ้งอ่ะ กะเลขออกปุ๊บผมตื่นผมฝันเลยอันนี้ก็ตื่นขึ้นฝันเลยคือกันแต่เรายกจังสิ
ซีซีก็ได้คือเก่าซีซีก็ได้คือเก่า
ซีบ่ อีหยังก็ได้ครับว่าติดตีแต่ว่าผมนี่รูดเลยนะผมไล่ตั้งแต่40หมดละ
ซีซีก็ได้คือเก่านั่นล่ะ
ก็บอกว่าหัวใจแล้วเต้นแค่ตีเทือ ครับ54ก็ได้ซะนี่ แต่ว่าไอ้ยังก็ติดตีไว้ครับ ติดตีไว้งวดนี้นะครับเนาะเดี๋ยวก็จะเปิดดวงให้เราจะพาไหว้ปู
ที่ศูนย์ละมาง่ายมาแล้ว
นะครับ มีไผถามหยังบ่เนาะ
ขอเรียกเล่านะอาจารย์
เด็กเล่าก็ในคิดอยู่ครับมืออื่น
ที่
เล่าช่วงนี้อย่าเพิ่งไปเล่นเด้อของอาจารย์เนี่ยเพราะเข่า
จะเป็นซื้อประจำนะ ที่ ไปตัวที่ตัวแดนนี่เล่าก็ได้
อาจารย์ถือได้อยู่เหมือนมันบ่ปล่อยเข่าครับแต่ว่าเวลาปล่อยหวยไทยไปมันมักไปออกเล่าผมบอกซื่อๆซะ
โอ้
นะครับเอาไทยนี่ล่ะเล่นรถมืออื่น ครับแต่เล่าช่วงนี้ ดูบ่ได้ปานใดเพราะใจจดจ่อกับหวยไทยแต่งวดนี้ถือได้อยู่ครึ่งนึงครึ่งนึงบ่ถือได้นะครับแต่งวด 0 ล้านเปอร์เซ็นต์นี่ถือได้อยู่ไกลครึ่งหมดละ
เออ คือได้ แมนอยู่อันนี้มันก็ได้เขียนหลายตัวเนาะก็ดีแล้วล่ะอาจารย์
งวดน่ะงวดนี้ก็แค่ 500,000% ครับ
พอ77 775
ความฝันผมที่ผมบอกไว้ว่าเดือนนี้มันมีอยู่3รอบผมอยากหาค่าน้ำมันให้ปีใหม่
จะได้ใช้ปีใหม่ละ
1 ธันวาเขาก็ได้เต็มๆเนาะ91แล้วก็มางวดเมื่อกี้ก็ได้แค่ครึ่งเดียว บวงคนบ่ได้ฮอดทุนบ่ได้ซื้อ57แต่งวดนี้ก็คิดว่าปู่สิให้ค่าน้ำมันเขาใส่ปีใหม่ไหม
ได้พอทุนอยู่ดอก ได้ว่าทุนอยู่
นะครับ 3ตัว ผมว่า3ตัวพี่หรอ ผมมีความคิดส่วนตัวนะอย่าเพิ่งด่ามาเด้ บอกยังไปว่าไหนเขาด่าอย่างเดียวมึงมั่นใจมากมานะ
อ่า
ก็มั่นใจทุกงวดแหละครับ
เออมัน
คือกันละ ก็มั่นใจว่า3ตัวโดยเฉพาะ420ครับ
สองตัวอาจารย์ เน้นๆตัวใดครับสองตัว
ผมมัก40เลยคันเม็ดเดียว
40เลยนะครับ
แต่เม็ดเดียวผม42ก็จริงนะผมมัก40ครับ
ตรงใจเลยอาจารย์ ตรงใจผมเลย
แล้วตำแหน่ง40เป็นตำแหน่งที่ออกทุกงวด12งวดที่เข้ามาก็ออกตำแหน่งนี้หมด91ก็อยู่นี่
อ่า ตำแหน่งเก่าตำแหน่งเก่าแล้ว
นะครับ
ดีใจแล้ว
ก็ 3ตัวเราไม่เข้ามา
อาจารย์เน้นๆนะครับ40นะครับ
ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเราส่งท้าย3 ตัวก็คือ16เมษายนนี่3ตัวตรง906และ1กรกฎาคมกับ605เนี่ยมันเว้นมานานแล้ว
40 420 นะครับ
540ใช่ไหม 540
ว่าอยาก ว่า3ตัวกับบนล่างให้แน่นะปูเด้อนะครับเพิ่น
โชคๆมันหมานเด้อครับเด้อ